ลูกนี้ก็ได้เตะคอร์เนอร์ครับทางด้าน ท่าหลวงม่วงค่อมครับ ก็จะได้โยนเข้าไป ทางด้านสถิตบุญแจ้งครับจะเป็นผู้โยน ลูกนี้โยนไปหน้าประตูขึ้นรับไว้ได้ก็เที่ยวนี้ไม่พลาดครับทางด้าน อลงกร หลุดไปครั้งเดียว บอลอยู่ที่ทางด้านณัฐพงศ์ นะบุญบอลณัฐพงศ์ส่งพื้นหลัง นะครับ ยาวใบไม้ออกไปลูกนี้หัวหน้าสามมิตรบอกไปทางขวายังได้บอลอยู่กับทางด้านท่าวุ้งท่าโขงนะครับ ท่าวุ้งท่าโขงออกไปทางไหนยังเลี้ยงแล้วลูกนี้บอลหลุดไปอยู่ที่หัวหน้าสามมิตรไปแล้วครับขึ้นทางขวา ไปถึงด้านเส้นหลังไหมไปยังไปได้อยู่ตรงนี้จังหวะโยนมาหน้าประตูเขี่ยบอลออกมาบอลอยู่ที่ทางด้านสถิตบุญแจ้งสถิตล็อกสถิตไปล็อก ไม่มีจังหวะไม่หาจังหวะนะออกไปขวาเลยเพื่อให้นิติพันธ์บังบังบอลไว้ได้ครับนิติพันธ์ นิติพันธ์มาให้ทางด้านวัสุพลครับผู้บอลวัสุพลลองยิงระยะไกล นึกถึงทางด้านวัดศิลป์ทางด้านพิชิตชัยออกไปก่อนครับ ทางด้านพิชิตชัยนะครับบอลออกหลังไป ลูกตั้งเตะที่เส้นเขตประตูขึ้นมาครับ ทางด้านอลงกรณ์นะครับ อลงกรณ์นะครับจะโยนขึ้นมา โยนตากยาวบอลลงพื้นไม่ได้ทางด้านณัฐพงศ์ออกมาขวาไปลูกนี้มาจะให้หัวหน้า กัปตันทีมบอลอยู่ที่ทางด้านสถิตบุญแจ้งของทางด้านท่าหลวงม่วงค่อมจ่ายลูกนี้ไปได้ไหมนิติพันธ์ยังเคลียร์บอลออกไปได้ครับยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านกิตินัน ยังมาบอลขึ้นไปทางขึ้นทางซ้ายทันหรือไม่ทัน แม่ลูกนี้ แม่ลูกนี้กรรมการเป่าให้ครับทางด้านท่าวุ้งท่าโขงได้ตั้งเล่นขึ้นมา แม่พยายามจะไปเอาเหมือนกันทางด้านพัชรพลครับโผลยุทธนะตัวสุดท้ายเซนเตอร์นะครับได้ตั้งเล่นขึ้นมาครับทางด้านท่าวุ้งท่าโขง
ผม ผมตัวหลังเนี่ย
ลูกนี้ได้ตั้งโยนขึ้นไปครับท่าวุ้ง เตะตันต้านขึ้นไปนรงกรลูกนี้ได้ไหมแม่ลูกนี้จ่ายบอลก็เสียออกข้างไปครับ จะเป็นท่าด้านท่าหลวงม่วงค่อมนะครับได้ทุ่มเข้ามา ปาเวศไทยศึกจะเป็นผู้ทุ่ม ปาเวศอยู่ที่นิติพันธ์นะครับ ตรงนี้ไปได้ไหม แอบรู้ในเลนสูงครับท่าวุ้งนะครับเอาสิบหกลงไปใหม่ครับจิรายุนะครับแทนใครครับ วินโรจน์ใช่ไหมครับแทนทางด้านวินโรจน์นะครับ ผู้หมวดวินโรจน์หมายเลขสองออกครับ แล้วก็เอาทางด้านผู้หมวดดาบตำรวจจิรายุลงไปใหม่นะครับ คุณจันทร์ออกมาอยู่ที่วัดศิลป์ วัดศิลป์นามเสถียร จะไปได้ไหมคืนมาให้วัดสุพลผู้หมวดวัดสุพลออกไปขวาให้หัวหน้าสามมิตรหัวหน้าสามมิตรล็อกไว้ให้วัดสุพลวัดสุพลออกไปทางขวาให้ที่ด้านนี้ ตะถิตบุญแจ้งตะถิตจะไปได้ไหมตะถิตตะถิตไปนี้ออกหลังไปอีกแล้วครับแม่ เน้นมากเกินไปครับหกสิบเก้าตะถิตบุญแจ้ง แม่ลูกนี้เน้นออกหลังไป ลูกตั้งเล่นที่เก่งที่ประตูครับอลงกรณ์นะครับอลงกรณ์ออก หาบอลขึ้นมาใหม่ยี่สิบเอ็ดก็เป็นทางด้านกิติทัศน์กิติทัศน์ตรงนี้พลิกไปได้ไหมยังตัดบอลไปได้ครับทางด้านวัตุพล นิติภูมิโนลิน ออกไปทางขวาให้ทางด้านประเวศ ประเวศแทงสั้นๆให้หัวหน้าสามิตรภูมิใจติดผมว่าสามิตรแทงขึ้นไปตรงนี้จะพลิกไปได้ไหม ยังพาบอลไปได้อยู่ครับตั้งเกมในแดนหลังครับทางด้านประเวศประเวศให้ทางด้านวัตุพล วัตุพลแทงสั้นๆลูกนี้แม่ เขี่ยออกมาก่อนครับยังไม่พ้นติดทางด้านภูมิบุญพงศ์ คูณให้ทางด้านพิชิตชัยพิชิตชัยคืนให้วัตุ วัตุพลรัตน์เบศจะพลิกไปได้ไหมนะครับ ออกไปให้ทางขวานะครับหัวหน้าสามิตรแทงลูกนี้ออกไป โยนมาหน้าประตูวัดติดหน้าเสียโป่งลูกนี้เอาประตูจนได้ครับ ประตูที่สามครับของเจ้าหมายเลขสิบครับ วสินนามจะเสียโป่งลูกนี้เข้าไปนะครับ ลูกนี้ก็ต้องให้เครดิตผลโมงครับทางด้านหมายเลขสิบวสินนะครับนามเสถียรนะครับ ประตูที่สามของทางด้านท่าหลวงม่วงค่อมนะครับ เริ่มเล่นกันใหม่ครับหัวหน้า ตำรวจเอกขวัญใจเผือกคุณพลครับกัปตันทีม ส่งเข้าไปกองหลังครับ ตั้งเกมกันใหม่ ลูกนี้ยังครองบอลอยู่ที่เซนเตอร์พัชรพลโพลยุทธแม่วันนี้ต้องทำงานหนักหน่อยครับ ออกมาพลิกไปได้ไหม สิบหกก็เป็นจักรภพ ยังไปเอาบอลได้อยู่ครับทางด้าน ท่าวุ้งท่าโขงบอลมาให้ทางด้านกิตินัน หาบอลขึ้นมาลูกนี้ถ่ายขึ้นมา หาบอลขึ้นไปไปได้ไหมตัดมาให้กับด้านกัปตันทีมครับตำรวจขวัญชัยนะเพื่อขึ้นผลครับโยนไปหน้าประตู บอลลึกไปถึงทางด้านติดทางด้านได้บอลตรงนี้ยิงลูกนี้ป้าเข้ามือรักษาประตูครับ ยิงลูกนี้เต็มข้อทีเดียวสำหรับหมายเลขสามสิบแปดนะครับฤทธิชัยพร้อมเพียง เข้ามือผู้รักษาประตูครับทางด้าน รัฐธรรมนูญเทพเขียว หาบอลขึ้นมาใหม่ครับหัวหน้าตามิตรภูมิใจขึ้นมา ไปเกี่ยวเท้าลูกนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ
มันโดนมันขามันเจ็บ
อ่าอ่าเจ้าที่ทีมครับ
มาตั้งแต่นัดแรกแล้วอ่ะ
ถ้าหลวงก็ครอบไปครับ ไปแล้วครับเจ้าหน้าที่ทีมครับชั่วโมงนี้ไม่มีใครอื่นไกล ในคู่ต่อไปก็เตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวจะเรียกมาเลยนะฮะหลังจากจบการแข่งขันในคู่นี้นะครับที่เป็นคู่แรกนะครับ ระหว่างไทยบาดาลวันนี้พบกับทางด้านตาบุญโคกเจริญเราเตรียมตัวนักกีฬาที่เป็นคนแรกไปเลยนะครับ
เข้า
อ่าไหวนะครับ อ่าหัวหน้าสามิตรนะครับก็คงจะออกไปพักแล้วเอาหมายเลขแปดนะครับ อ่าหมายเลขแปดเป็นทางด้าน ผู้กองโกศลนะครับ เอาสายรัดข้อมือให้ด้วยนะครับทางด้านนู้นผู้หมวดประเวศนะ สายรัดข้อมือแล้วปอกแขนกัปตันทีมให้ร้อยตำรวจ Kosorn Phumphuang ครับลงไปแทน หัวหน้าสามิตรภูมิชัยสิทธิ์ ลูกนี้ได้ตั้งเล่นขึ้นไป นิติภูมิโนลินโยนพักอกไว้นะวัสินนาเสถียร วัสินออกมาให้ทางด้านนิติพันธ์นิติพันธ์โยนสั้นขึ้นสั้นๆลูกนี้ปล่อยให้ผู้รักษาประตูได้เล่นขึ้นไปครับ ทางด้านพัชรพลพยศยุทธหลอกลูกนี้ให้ผู้รักษาประตูอลงกร บอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับติดทางด้านภูมิ ภูมิบุตรวงศ์ โอ้ออกไปพิชิตชัยให้ทางด้านหัวหน้าโกศล ลูกนี้จะพลิกไปได้ไหม แม่ลูกนี้จะไปได้อยู่ครับทางด้านสถิตบุญแจ้งพิชิตชัยออกมาทางขวาโอ้โหจ่ายลูกนี้ครับป้อนกับตันทีมหรือเปล่าครับแรงเกินไปครับแหมอ้าวดูก่อนดูก่อนครับเป็นสถิตครับมีนักกีฬาบาดเจ็บของทางด้านท่าวุ้งท่าโขงนะครับ อ้าวเจ้าที่ทีมของท่าวุ้งครับเชิญนะครับ แม่ก็ตั้งรับ อยู่นานพอสมควรครับ สำหรับท่าวุ้งท่าโขงนะครับ วันนี้มาเจอยักษ์ใหญ่จากภาคเหนือ ท่าหลวงม่วงค่อมนะครับหมายมั่นปั้นมือจะเอาไปทวงแชมป์คืนให้ได้ปีนี้นะครับ ก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายของคู่แรกนะครับแต่คู่ที่สองครับ ระหว่างไทยบาดาลพบกับทางด้านตาโบนโคกเจริญ ไหวไหมครับอ่าดูอาการกันก่อนครับดูอาการกันก่อนตะคริวนี่ไม่ได้ครับ อ่า อ้าวไม่ก็ก็ต้องช่วยพยุงกันออกข้างสนามนะครับ ครับ ครับ ก็ จะมีการเปลี่ยนผู้เล่นครับทางด้าน ท่าหลวงม่วงค่อมนะครับเอาหมายเลขเจ็ด เข้านะครับ หมายเลขเจ็ดเข้านะครับแล้วก็เอาหมายเลข หมายเลขเจ็ดเข้าสิบสามออกนะครับสิบสามก็เป็นพิชิตใจออกนะครับเอาหมายเลขเจ็ดลงไปก็เป็นทางด้านภูมิสิทธิ์นิยมรักษ์นะครับ ก็ท่าวุ้งท่าโขงด้วยครับขอเปลี่ยนท่าวุ้งท่าโขงตอนนี้ไปรอเปลี่ยนก็คือหมายเลขเจ็ดที่จะเข้านะครับเดี๋ยวรอยกป้ายท่านที่จะออกก่อนนะครับเป็นหมายเลข นะครับ หยิบหมายเลขเจ็ดหมายเลขยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ออกออกไปแล้วยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านกิตินันครับตะคิวนะครับ เอาเจ็ดลงไปแทนกิตินันหมายเลขเจ็ดก็เป็นทางด้านเอกวีนะครับ เริ่มเล่นกันใหม่นะครับบอลยังอยู่ทางด้านท่าวุ้งท่าโขงพลิกไปได้ไหม ลูกนี้อ่าเข้าด้านหลังฟาวครับทางด้านนิติพันธ์ ครับ แต่ตั้งเตะขึ้นมาครับท่าวุ้งท่าโขง โยนออกมาทางขวาติดทางด้านสถิตบุญแจ้งเกี่ยวบอลลงพื้นไว้ได้ครับ วัตุพลผู้บนวัตุพลนะครับยังได้อยู่ทางด้านภูบุญบัวคิดบางเบาลูกนี้ได้ไหมทดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังครับสี่นาทีนะครับ ทดเวลาครึ่งหลังสี่นาที บอลอยู่ที่พันตำรวจเอกขวัญชัยเปลือกคุณผลผ่านบอลยาวบอลทิ้งไปถึงหน้าได้ไหมนิติพันธ์บางก็หลุดไปอย่างบางบอลไว้ได้ครับทางด้านหมายเลขเก้าทางด้านท่าวุ้งท่าโขงเปลี่ยนได้ไปได้ไหมมา อย่างได้ทุ่มครับทางด้านท่าวุ้งท่าโขง ก็กัปตันทีมครับท่านพันตำรวจเอกขวัญชัยเผือกคุณพลก็จะเป็นผู้ทุ่มนะครับ แต่ ลูกนี้ฟาวครับ โยนออกไปให้หัวหน้าโกศล ยังได้อยู่นิติพันธ์ วัตถุพลคืนให้ทางด้านนิติพันธ์นิติพันธ์ให้หัวหน้าโกศลนะครับ หัวหน้าโกศลพุ่มพวงออกไปให้ทางด้านเจ้าวัดติดเจ้าวัดติดแตงบอลยาวลูกนี้ ไปแล้วครับภูมิสิทธิ์นิยมรักได้ไหมแม่ จุดบอลออกหลังไปครับตรงนี้ตัดบอลออกหลังไป นะครับ ลูกนี้ได้โยนคอร์เนอร์ครับทางด้าน ตาหลวงม่วงค่อมนะครับ ภูมิสิทธิ์ นิยมรักจะเป็นผู้โยนขึ้นมา โยนด้วยขวาลูกนี้ขึ้นโขงไปได้ไหมเคลียร์บอลออกมาได้ครับแม่ไปทำฟาวล์ก่อนครับทางด้าน นิติภูมินะครับ ทางด้านเซนเตอร์นะครับจะขึ้นไป ทำประตูกับเขาบ้างครับนิติภูมิโนรินนะครับตรงนี้บอลเล่นขึ้นมาใหม่ทางด้านพัชรพลโบดยุดออกมาลูกก้อน ลูกก้อนไปได้ไหมออกมาทางขวาจับบอลไว้ ตรงนี้จ่ายไปไหนคืนหลังครับตั้งเกมกันใหม่แต่นี้ทำบอลหลุดออกไปครับตัดบอลไปได้ครับทางด้านนิภูมิสิทธิ์นิยมรักออกมาให้ทางด้านกาทิตบุญแจ้ง แป ลูกนี้แม่มันพลิกยังไงครับทางด้านติดบุญแจ้งครับแม่บอลออกหลังไปนะครับเอาช่วยช่วยกันนะด้านหลังประตูนะครับ ช่วยกันหยับด้านหลังออกมาหน่อยนะทางด้าน ยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านกิตินันนะ ขยับนิดนึงนะครับ
เราได้เราได้เรา
ลูกนี้ออกไปครับทางด้านท่าวุ้งท่าโขงได้ทุ่มเข้าไป นะ ทุ่มเข้าไปครับคุณบอลณัฐพงศ์ถูกคืนหลังไปได้ไหม เตะจังหวะเดียว บอลอยู่ที่ทัศพงศ์ทัศกรปล่อยให้นิติภูมิก็ตกคืนหลังครับรัฐธรรมนูญเทศเขียวนะ รัฐธรรมนูญ
ไอ้ไอ้นี่ก็เล่นจังโอ้โห
ออกตั้งไปได้ไหมออกไปทางขวาครับ
ไอ้ห่ามทำไมมันเล่นอย่างนี้เลยฮะไม่เข้าเรื่อง
บอลอยู่ที่ นิติภูมิโนริน ให้ปาเวศ ปาเวศก็ค่อยพาบอลขึ้นไปให้ทางด้านภูสิทธิ์นิยมรักนะกองโกศลครับเวศโกศล Phumphuang จับบอลไว้ได้ครับถ่ายบอลมา บอลอยู่ที่ทางด้านนิติพันธ์นิติพันธ์ทิพย์ตรงนี้ไปให้วัดสินมา ล้ำหน้าครับตรงนี้เจ้าวัดสินนะครับตรงนี้ล้ำหน้าไปนะ ลูกตั้งแต่ล้ำหน้าขึ้นมาครับทางด้านท่าวุ้งท่าโขง จับ ออกมา พลิกไปได้ไหม แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในรอบแปดทีมสุดท้ายผลปรากฏว่า ท่าหลวงม่วงค่อมครับเป็นฝ่ายชนะทางด้านท่าวุ้งท่าโขงด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับก็ทางด้านท่าหลวงม่วงค่อมก็เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปนะครับเอานักกีฬาเข้าแถวครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอ รอประธานแป๊บหนึ่ง เรียนเรียนท่านผู้กำกับโอ้นเลยครับท่านตำรวจเอกขวัญใจครับนะ หัวหน้าขวัญใจครับรับความเคารพนักกีฬาในคู่แรกนะครับท่านโอ้โหวันนี้ก็ลงสู้เต็มที่ครับท่านพันตำรวจเอกขวัญชัยเผือกคุณพลนะครับรับความเคารพจากนักกีฬา ครับขอเสียงตบมือครับเล่นกันด้วยน้ำใจนักกีฬาคู่นี้นะครับก็ผ่านพ้นไปนะ ก็ทางด้านท่าหลวงม่วงค่อมก็ได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปนะครับ อีกสักคู่หนึ่งนะครับ